ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ หมอดูเทวดาทัก 4วันนี้ ได้โชคลาภไม่ทันตั้งตัว จะได้รถ ได้บ้าน ถูกสลากรางวัลใหญ่ จะเป็นท่านที่เกิดวันไหนบ้าง เชิญไปรับฟังเลยค่ะ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เป็นคนที่การเงินดีมาก เรียกได้ว่ามีความชัดเจนและลงตัว มีโอกาสได้เงินก้อน ถือว่าเป็นช่วงที่การเงินแข็งแรงดีมากๆ หลังจากกลางเดือนสิงหาคมนี้ไปแล้ว จะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน และมีความโดดเด่นในเรื่องของลางสังหรณ์ ซิกเซนส์ อาจจะทำให้เกิดข่าวดี ซึ่งเกี่ยวข้องกับโชคลาภเข้ามาด้วย แต่ต้องขอเตือนเรื่องสุขภาพ ต้องระมัดระวังโรคประจำตัว โรคที่เกี่ยวข้องกับการเดินหายใจ อาจจะปวดศีรษะ เป็นไมเกรนได้ นอกเหนือจากนี้ ดวงรุ่งพุ่งแรงแล้ว การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะถูกสลากรางวัล หรือรับรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ขึ้นอยู่กับผลบุญที่คุณได้สะสมเอาไว้ด้วย อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ วันจันทร์จะส่งผลดีในหลายๆเรื่องในช่วงนี้ เรื่องของการเงินเป็นเรื่องที่เป็นหนึ่งและโดดเด่นไม่แพ้กัน ส่งผลทำให้มีข่าวดีและเกิดความก้าวหน้าทางด้านการเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แถมมีลุ้นเรื่องโชคลาภเข้ามาด้วย รวมถึงในช่วงนี้ คนวันจันทร์หากเคยมีปัญหา หรือมีหนี้สินอะไรเก่าๆ ให้รีบเคลียร์หนี้ จะสามารถปิดได้ภายในช่วงสิงหาคมนี้ อีกเรื่องที่โดดเด่น คือเรื่องของการงาน ใครที่อยากลงทุน หรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เป็นจังหวะดวง ซึ่งจะสามารถขยับขยายและลงทุนได้ จะมีข่าวดีเข้ามา อันดับ 3 ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ จังหวะดวงดาวเรียกได้ว่าการเงินพุ่งเข้ามาโดยตรง การเงินจะประสบความสำเร็จ แถมการงานหรือกิจการธุรกิจต่างๆ มีความก้าวหน้ามากขึ้น ส่งผลในเรื่องของรายได้ คุณจะมีโอกาสที่จะมีรายได้ดี มีผลกำไรดี และได้รับผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม มีส่วนแบ่งที่ดีเข้ามา ทำให้การเงินช่วงนี้คึกคักมากเป็นพิเศษ และยังมีเรื่องโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงเงินทอง การเป็นที่รู้จัก หรือจะได้รับการโปรโมทในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย ดวงจะดีมากๆ ย้ำว่ากลางเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป อาจจะเกิดความเหน็ดเหนื่อย หรือการเดินทางเข้ามาเยอะ แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคปัญหาแต่อย่างใด จะมีโอกาสได้โชคลาภมากล้น สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันศุกร์จะมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภหรือการลงทุนในแบบที่มีความเสี่ยงน้อยหน่อย ในเรื่องของหุ้นหรือการลงทุนออนไลน์ ไม่ว่าใครจะติดขัดทำมาค้าขายอะไร ในช่วงนี้จะส่งผลดี มีโชคลาภโดดเด่น มีงานและเงินเข้ามาเยอะ ทำให้รายจ่ายลดน้อยลง จะมีรายได้จัดเต็ม และช่วงนี้จะมีโอกาสรับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย รายได้จะมีเข้ามาหลากหลายช่องทาง หากใครมีปัญหาหรือมีปากเสียง หรือเกิดความเบื่อหน่าย หลังจากนี้ปัญหาต่างๆจะได้รับการคลี่คลาย ดวงชะตาจะร่ำรวยขึ้น มีกินมีใช้ไม่ขัดสนอีกต่อไป ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ